สุวรพระพันปีสิริมาศ เนื่องโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา พระบรมราชชนนีศรีนครา พระกรุณาเพิดพิบูลนุกูลปไทย พระพลองเพ็ญเป็นมารดรนิกรราช สมานชาติสิ้นทุกเข็นบำเพ็ญสมัย ท่วนทุกถิ่นในแผ่นดินเสด็จไป ดับทุกร้อนถอนทุกภัยในนิกร ประนดก้มประนมกรวรไตรรัตน์ เสกสวัสดิ์ทุกทิสาสโมสร ยิ่งพระยศยื่นพระวัสสาสถาวร ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายบุญเลิศยอดแก้ว นายกสมาคมไทยทรงดำไตดำประเทศไทย พร้อมคณะกรรมการและสมาชิก
น้อมประนมสิยอดรวยรวยเลิงเลิง กำกระหม่อม ข้าสิยอดวงมาลาวาดีพร้อมค้อมดวงจิตขอนอบน้อมวาจาอันผ่องใส เครื่องบูชาน้อมสมมาวันทาวายสรยันนาคในแพทย์กองพระสุธา มาลาดวงพินทองเลิศไทยบรมจอมณีแก้วนาครา ขอวอนว่า ด้วยศรัทธาศิลาการกรมวันทาบารมีได้เลิศล้ำทรงสง่างามล้ำองค์พ่อผู้ดำแสนสิริจันทรา บารมีองค์พญานาคราชข้านกเกิงเกษาสัทธาสีน้อมถวายอิทธิฤทธิ์ท่านบันดาลทรงชัยศีลธรรมอันผ่องใสน้อมตามพระพุทธา บูชาสาธุการผ่องพรคติยาองค์บวรแสนสิริจันทรา ทรงสถิตวิมานแก้วในโลกาขออัญเชิญได้ลงมาเลี้ยงลำสียอด ด้วยจิตใจที่ศรัทธาขอบูชาองค์นาคาดำ แสนสิริจันทราวเลิศเจริญธรรมประเสริฐศิลป์พระกินผู้เมตตา ด้วยบุญญาธิการนำส่องจรัส กองแสส่องด้วย